ถ้ายังจำกันได้ในซีซั่น 2 EP สุดท้าย ไมเคิลได้รับบาดเจ็บหนักทำให้ไม่สามารถไปนัดชิง UCL กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ทำให้ทีมกาลาตาซายที่ยืมตัวไมเคิลไปนั้นไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ ไมเคิลรู้สึกเจ็บปวด
เจ็บปวดที่ไม่ได้แชมป์
เจ็บปวดแผลที่โดนเสียบ แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็สร้างรอยแผลในจิตใจให้ไมเคิลอย่างบาดลึก
อาการบาดเจ็บ
เมียทิ้ง และชื่อของเขาก็คือ ไมเคิล เล็ก เอาครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกรอบนะครับสำหรับ FIFA 21 ในซีรีส์ของ Michael Leck นะฮะ โอเค ในเดือนนี้นะครับ นี่เราไปดูปฏิทินกันนะฮะ อันนี้เดือนที่แล้ว อันนี้เดือนนี้ครับผม เราจะต้องเจอกับแมนซิตี้นะครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โอ้โห รอบที่แล้วเราก็เจอกับแมนยู รอบนี้เราเจอกับแมนซิตี้นะฮะ โดน 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับลุมฮะโอเค เดี๋ยวเราไปเตะลีกก่อน 1 นัด แล้วจะไปเจอกับแมนซิตี้นะฮะ โรดิโก้ 4 ประตูใน 3 เกมที่แล้วนะโหมันแฮตทริกไปนี่มา วันนี้ครับซานติโกเบอร์นาบิวครับ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ เกมได้เริ่มครับผม นัดนี้ผมว่าจะขอซีเนเดนซีดานเล่นสักประมาณนิดนึงนะ เดี๋ยวนัดหน้าต้องไปเจอกับแมนซิตี้นะฮะสวยครับเนเวสไหลไปที่โรดิโก้มาแล้ว โรดิโก้ไมเคิลเล็กเห็นไหม ไหลไหมไมเคิลเล็กยิง โอ้โห ติดหน้าใครวะน่ะกราบเบียร์นี่ เฮ้ยเฮ้ยบล็อก โอ้โห ไมเคิลเล็กบล็อกไว้ได้ครับสวย โอ้ มีเล่นท่าเล่นท่าโรดิโก้ไหลให้ไมเคิลเล็ก ไมเคิลเล็กออกปีกให้เขาว่าเขาโยนมาไหมไม่ถึง เอ้า ยิงสิเพื่อน โอ้โห ติดโบกติดเซฟ อะไรกันเนี่ยฮะ เฮ้ย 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 ไม่ดีมั้ง โอเค โอเค กูตัวไหลมาที่คูลิบารี่ไหลที่ไมเคิลเล็กเห็นอาซาวิ่งไป โอ้โห หลุดเลยครับ ลูกนี้อาซาจับสวย โอ้ ล้ำหน้า โอ้โห เลยเส้นครึ่งสนามไปนิดเดียวเอง ดี ฮาซาไหลไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กไปที่โอเดนการ์ด โอเดนการ์ดไหลให้ลาดิชา ไปที่โอเดนการ์ดอีกรอบ ว่าจะไม่เติมมานะ หยอดมาสวยมงกลับดี จ่ายคืนไหมโอเคเยี่ยมไมเคิลเล็กตักไปที่กลาง ทำได้ดีโอ้โหไม่ได้ยิง เล็กโยนไปให้อาซาดีกว่าไปอาซาวิ่ง เน้นกริป อาซาตักมาให้ไมเคิลเล็ก โอเคไมเคิลเล็กพลิกบอลหนึ่งจังหวะหาเพื่อน ยังไม่มีไหลให้กลางโอเดนการ์ดอุ้ยฟาวจาน คือบิลลี่ ไมเคิลเล็ก เอาเห็นด้านบนไปเลยเพื่อนเอาผิดตัวเบาไป มา ไมเคิลเล็กไหลไปที่โอเดนการ์ดหลุดเดี่ยวไปยิงเรียบร้อย มาตินโอเดนการ์ดนะฮะ อดีต wonderkid ครับตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงอยู่ที่เรอัลมาดริดนะฮะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ครับไมเคิลเล็กพลิกบอลแล้วก็ไหลไปทะลุช่องให้โอเดนการ์ดที่สอดแทรกเข้ามายิงสอดแทรกเลยสอดแทรก สอดแทรกเฉย สวยงาม ยังไงจะไปไหนมีติดคูลิบารี่นี่อันนั้นลูดิเกอร์โอเดนการ์ดไหลที่ไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กพาบอลขึ้นมา เมนดี้ไม่เติมมะ ไหลไปที่โรดิโก้ โรดิโก้ไหลให้ไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กมองเพื่อน มายังเอาอาซาอุ้ยเลยไปที่เบนเซม่า เกือบลงมายิงครับเบนเซม่านะ ไมเคิลเล็ก cross ไป โอ้โหกระโดด volley half volley ไป เอาละสวย เห็นด้านบนว่างไป โรดิโก้ โอ้ไหลมาที่เบนเซม่าสวยเบนเซม่ายังไงดีเบนเซม่ามองหาเพื่อนยิงสวยเนเวส ไมเคิลเล็กเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆครับ ตัวนี้ครับเบนเซม่าครับรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องจ่ายให้เพื่อนอยู่แล้วนะ ก็เป็นศูนย์หน้าออกแนว playmaker นะเบนเซม่า ดูเบนเนเวสครับสอดมาพื้นที่ว่างยิงได้สบาย ยิงไป5ลูกแล้วครับไหนอ้าวอาเซนซิโอลงแทนครับแทนใครอาซาเปล่าไม่ใช่ลงแทนโรดิโก้นะฮะ2-0ครับ ลืมขอเปลี่ยนตัวหน่อยเพราะนัดหน้าต้องไปเจอแมนซิตี้นะ อ่ะ ไป โหเปิดได้ลงเท้าพอดีเลยครับอาเซนซิโอครับได้บอลแล้วครับจากไมเคิลเล็ก ครึ่งยังไงพี่ได้อยู่ อาเซนซิโอโยงมาให้ที่ไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กจับหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่น โอ้ติดเซฟฮะ อึ๊บ มองได้มองได้ เมนดี้มาเมนดี้ ซีดานนี่แน่โอ้ยจะเตะอัดหน้าซีดาน <laughs> ขอเปลี่ยนตัวออกครับ โทษนะครับผู้จัดการทีมนะ โอ้เกือบเตะอัดหน้าผู้จัดการทีมเราละซีเนเดนซีดาน โอ้ยครับขอ simulate ไปเลยนะ ไม่น่าจะพลาดอะไร โอเค 2-0 ครับ เอาละครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกำลังใกล้จะเริ่มขึ้นโอ้ ยืนข้างๆเมสซี่ไว้เฮ้ยอันนี้คืออะไร Player of the Month นะฮะ ไหนลองเข้าไปดูหน่อยไม่ใช่อันนี้ หมายถึงอะไรแบบว่า ชิงตำแหน่ง Player of the Month อะไรเงี้ยเหรอ shortlist เป็น shortlist นะฮะ มี ไมเคิลเล็กนะครับแล้วก็เลโอเนลเมสซี่โรดิโก้แล้วก็ลูเบนเนเวสใช่ไหม โอ้โหมาดริดเข้าไป3นะ จะเป็นใครครับ Player of the Month เดือนนี้ ไปเราไปเตะแมนซิตี้กันก่อนดีกว่า ก่อนไปเตะขอไปดูครับว่าทีมไหนเจอทีมไหนบ้างนะ แอตเลติโก้ครับเจอท็อตแนมแฮมฮอตสเปอร์ ของเราครับเรอัลมาดริดของไมเคิลเล็กฮะเจอแมนซิตี้ปารีสเจออตาลันตาดอร์ทมุนด์เจอยูเว่ โอ้อตาลันตานี่มามืดมาเลยเว้ย โอเคไปเตะแมนซิตี้กันดีกว่านะ นั่นใครลุยฟิโก้ฮะโอ้โห ไอคอนตำนานสโมสรของเรอัลมาดริดนะฮะ ของรอบที่แล้วมันโรเบโตคาร์ลอสป่ะที่มันขึ้นสแตนนะ เอาละครับ วันนี้เปิดบ้านซานติโกเบอร์นาบิวครับเรอัลมาดริดนะฮะ อาราบ้าไหลมาให้ไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กมงเสยย้อนหลังไปโรดิโก้ไปอีกรอบ มา นั่นแหละไมเคิลเล็กมงโอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอเคสวยเนเวส โรดิโก้ไหลให้ไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กเห็นเอเดนอาซาไปเลยเพื่อนหลุดแล้วหลุดแล้ว อาซา อาซาเปิดโอ้ยติด ครับลูกบอลอยู่ที่ไมเคิลเล็กไหลกลางให้เมา เมาไหลไปที่ไลชา มาที่ไมเคิลเล็กเห็นเมาวิ่งเมาวิ่งเมาเอ้าจ่ายผิดเอาไหม ไป โรดิโก้โอ้โห เมื่อกี้จะจ่ายให้เมานะเบาไปหน่อย ยังไงสิโอ้ยโอ้ยไมเคิลเล็กดักอยู่ดักอยู่ครับไมเคิลเล็กโอเค ไป ไปวิ่งดิวิ่งเบิ้ลวิ่งดิ ข้างล่างไป เอาแล้ว เนเวส รับบอลจากไมเคิลเล็กได้เนียนๆไหลให้ไลชาไหลที่ไมเคิลเล็กเอาข้างล่างไปอีกรอบ ทันทันทันโรดิโก้เปิดโอ้โห สตีเฟน นี่แน่โอเคมาเพื่อน เนเวสไหลให้ไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กเห็นข้างล่างไป เห็นไหมเห็นไหมเคเล็กไหมโอ้โหติด ไม่งั้นบอกเลยว่าสับเต็มข้อ กับการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกไปครับ0-0ครับ พูดถึงแมนซิตี้นี่เขาเป็นแชมป์เก่ารายการนี้นี่หว่านัดที่แล้วปีที่แล้วใช่ไหมที่ไมเคิลเล็กเจ็บอะไม่ได้ลง มาเรามาล้างตานัดนี้กันดีกว่า เอาฟาวไปดิ ขอสักลูกก่อนตอนนี้เราเล่นในบ้านนะต้องการความได้เปรียบไป ไมเคิลเล็กจับบอลแล้ว เอาให้ปีก โรดิโก้จ่ายยังไวเอ้าสวย ยิงไปเลยเพื่อนโอ้โห ฮาซาบิงออกไปฮะ อยู่ไหนเนี่ยบอล นึกว่าอยู่ข้างบน ครับไมเคิลเล็กจังหวะเดียวไปที่เมาส์ไหลคืนไมเคิลเล็กเห็นด้านบนแต่ล้ำหน้าเอาตัวนี้แหละ โอ้ยโอเดนการ์ดเอา เฉยเลยเฮ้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 ย โอ้โหฟอร์มมันฮอตจริงๆโรดิโก้นะ ลูกนี้นี่เราแย่งกันได้แบบงงๆฮะไม่ได้เตรียมพร้อมเลย เรียกว่าส้มหล่นนิดๆครับมีโชคหน่อยๆนะฮะ ตัวนี้ครับโอบามอร์ฟี่เลยนะชื่อไม่คุ้นครับ ไปแย่งได้แล้วก็ยกให้โรดิโก้ครับหลุดเข้ามายิงเลยกระโดด half volley ไป อึ๊บป้าบ สวยงามสวยงาม เฮนเดสไหลมาที่โรดี้ จะไหนไมเคิลเล็กอยู่นี่ไมเคิลเล็กอยู่นี่มา ไปอีกที มา คุณโอมาโยนมาที่ไมเคิลเล็กกระโดดพุ่งวงแต่โดนตัดไม่ได้นะ กลับ และก็กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับเรียลมาดริดเอาชนะแมนซิตี้ไปได้1-0ครับ ถือครองความได้เปรียบนะฮะ ครับผมตอนนี้ นี่ครับไมเคิลเล็กครับได้รางวัล Player of the Month Award นะฮะโอ้โห นะผู้เล่นยอดเยี่ยมของประจำเดือนฮะของลาลิก้าสเปนใช่ไหม เนี่ยถือถ้วยนะฮะ โอเคเราไปต่อกันในนัดถัดไปเลยดีกว่าฮะ เราเจอกับ อะไรนะเรอัลเบติสนะฮะ แล้วนัดต่อไปเนี่ยเหมือนเราจะเจอกับแมนซิตี้เลยใช่ไหม นี่ใช่ เราเจอแมนซิตี้นะแล้วก็ไปเตะบอลถ้วย อะไรวะโคปาเดเลนะฮะ โอซาซูน่านะฮะโอเคเดี๋ยวนัดนี้ก็ พัก3วันน่าจะได้พักสักหน่อยนะจะได้เก็บรักษาความฟิตนิดนึง โอเค ความฟิตตอนนี้เหลืองๆนะฮะ ไป ครับเกมเริ่มครับเจอกับเรียลเบติสนะฮะเสร็จไหมคเล็กไหม นี่นะมึงนี่นี่นี่นะ นี่นะแย่งได้แล้ว ฮึบโอ้ยพี่ก่อนเอาโดนแย่งกลับชิบหาย โอเค เมนดี้เตะอัดสวยเพื่อน ดี ในเวทไหลให้ไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กออกปีกไปที่อาซา อาซาตบให้โอทำกันดีครับอาราบ้ามึงมาอยู่หน้าเลยเหรอ
Estos son los ganadores del sorteo de entradas de la semana pasada.
อึบ อ้าวเสร็จไม เคิลเล็กดิวะนี่นะยิงติดบล็อกโอ้โห
Alina López y Juan.
เอา โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยดีนะมันยิงแป๊ก อะไรเนี่ยเฮ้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 ยเอาโดนเฉยเลยโอ้โถเอ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่แน่ใจเป็นเราไปขอบอลหรอวะ ก็เราถางออกปีกไปเนี่ยให้จ่ายอย่างนี้ตามจ่ายตรงซะงั้น โอ้โหคูตัว โอ้ดูภาพ slow motion ลีลาเยอะจริงๆยิงโอ้นิ่มๆเลยครับ ก่อนจะเป็นโดออนนี่ขอสักประตูก่อนได้ไหม จ่ายดีๆนะมึง อะไรเนี่ยเฮ้ยคูตัว หนักแล้วมึงหนักแล้วเนี่ย มา โอ้นี่มึงจ่ายว่าว3 รอบเลย โอ้ยช้าแล้วช้าแล้ว เก็บแรงไว้นัดหน้าก่อนนะ ครับไมเคิลเล็กออกครับ ใครลงแถวนะ โอเคขออนุญาต simulate ไปเลยแล้วกันนะ แพ้ 1-0 ครับรอบนี้ ครับหลังจากที่เราแพ้ในลีกมานะครับ ก็ต้องตัดสินใจในเรื่องของการ save พลังงานผู้เล่นนะครับนัดนี้เราจะไปเจอกับแมนซิตี้นะฮะ ซึ่งเราจะเน้นถ้วยนี้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเคไม่ฟิตมากแต่ก็โอเค Let's go เจฮัสสเตเดียมอ่ะ พบกับแมนซิตี้ครับนัดที่แล้วเราเอาชนะมาได้1-0ครับมีความได้เปรียบในเรื่องของสกอร์นำอยู่ เกมเริ่มแล้ว แมดิสันมาอยู่แมนซิตี้ไปเฮ้ย มองไหมเพื่อน ไอ้เขาว่าเขาไปไหนวะเนี่ยอย่าบอกว่าเจ็บ ไม่เจอ2 เกมแล้ว ลูดิเกอร์ไหลไมเคิลเล็กอุ้ยอุ้ยเกือบ โดนฉกไปยิงแล้วโอ้ย ลูกนี้ประมาทครับลูดิเกอร์ไหลไมเคิลเล็ก รับบอลแต่ว่าเขาปาดหน้ามายิงได้นะฮะ เควินเดอะบอยไปที่โรดี้ อยู่ที่เควินเดอะบอยดูกับไมเคิลเล็กเสร็จไมเคิลเล็กฮะ เอาอาเซซิโอ เอา อยู่ที่เควินเดอะบอยอีกรอบครับดูกันอีกรอบนี่นะโอเค ไมเคิลเล็กดุมากครับวันนี้ นี่แน่โอ้โหไมเคิลเล็กวันนี้บล็อกไว้ได้เยอะครับ เนเวสไหลไปที่เลียเนี่ย ตบให้ไมเคิลเล็กยกไปที่อาซา บอลอยู่ที่เอ้ยตรงกลางเพื่อนอาซามึงใจดิโอ้โหช้า โอ้จับบอลยาวโอ้ยแย่เลย เควินเดอบอย เมนดี้ไมเคิลเล็กไปที่อาราบ้า ที่อาซา เมาส์มา ไปตรงกลางไปแล้วหลุดแล้วลูเบน ปล่อยจอแล้วนะปล่อยจอแล้วนะลูเบนเนเวสยิงเรียบร้อยยิงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกได้โอ้โห ลูเบนเนเวสฮะ หลังจากโดนแมนซิตี้พับสนามบุกอยู่ฝั่งเดียวเลยไหมฮะ ลูกนี้ครับกลับมาสวนฮะ ไมเคิลเลยครับไหลทะลุช่องให้ลูเบนเนเวสที่สอดเข้ามาฮะ วิ่งมาตั้งแต่ครึ่งสนามเลยครับ มองซ้ายไม่มีใครมองขวาไม่เจอเพื่อนยิงเองละกันนะ เพราะว่าปล่อยจอยรอแล้วนะ เป๊ปครับเป๊ปกอนดิโอล่าครับ ส่งเด็กกับซีเนเดนซีดานไป เอาละครับเรามาเริ่มครึ่งหลังกันดีกว่านะ เป็นในเวสไหลมันเล็กมันเล็กโชว์ดอกบอล ปึ๊บปั๊บปึ๊บทำไมไม่ติดปึ๊บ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  ไม่มีใครมาแย่งก็ดอกไปก็ดอกโชว์แน่นะโอ้โหเขาเบสซิ่งหนักนะ เอาในเวสจ่ายติดว่ะเฮ้ย เมาเห็นอาซาไปไปวิ่งวิ่งอาซาถือเบียดเบียดเอ้ยเจ้าคาเซโลอีกแล้ว ตอนนี้เรามีความได้เปรียบก็คือเรายิงเขาได้ในบ้านฮะ ถ้าต่อให้เขายิงไปอีก2ลูกเราเข้ารอบครับเพราะเรามีกฎ away goal คุ้มครองเราอยู่นะ ไปไหนล่ะ เขาต้องยิงถึง3ลูกครับถึงจะเอาชนะ เราได้นะฮะตอนนี้ tagging รอเลย เควินเดอะบอย ยังไงโรดี้จะไปไหน จังหวะเดียวไปให้กับ อาเซนซิโอโอ้โหสวนกันยับสวนกันยับ หาตำแหน่งก่อน อาเซนซิโอโอ้โห ยอดเยี่ยมเลยเพื่อน เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ไม่ค่อยเห็นได้ลงนะได้ลงทีเดียวก็ได้ยิงในแมนซิตี้เลยฮะ ดูนี่ครับไมเคิลเล็กเลียวมาดริดครับสวนจังหวะเดียวอีกแล้วฮะ สวนม้วนเดียวจบนะฮะเซนซิโอครับหลุดมายิงด้วยเท้าซ้าย เอาละครับไปไหมไปไหมไปเลยเพื่อน จ่ายปั่นไซส์ๆหน่อย เนี่ยข้างหน้าเต็มข้างหน้าเราเต็มเลยสกินให้อยู่ โอ้ทำไมจ่ายพี่น้อง เอาไหลให้ยิง โอ้โห เฟอร์ราน เซตเด้โอเค มาเลยครับไปที่เมาส์ สวยสวย อาเซนซิโอครับ ขอมั่งอาเซนซิโอ จะขอให้ไมเคิลเล็กสักหน่อยอะ นึกว่าจะล็อกไปยิงเองโอ้ย ล็อกไปจ่ายให้เพื่อนอยู่ดีนะ ลินเนี่ย ครับอาเซนซิโอหาตำแหน่งได้ดีครับตอนนี้ไมเคิลเล็กจะขอบอลฮะ จ่ายให้ตัวใกล้แทนเลย เรียบร้อยครับวันนี้มาถล่มแมนซิตี้ได้ถึงคาบ้านนะครับ แก้แค้นให้ไมเคิลเล็กเมื่อปีที่แล้วนะครับสำหรับ แชมเปี้ยนลีกรอบชิงนะ 3-0 ครับสกอร์รวม 4-0 นะฮะเขาต้องยิงถึง5ประตูนะฮะ สบายใจฮะตอนนี้ โรดิโก้ครับ มาที่ไมเคิลเล็ก ไกลเหลือเกิน แล้วก็กรรมการเป่านกหวีดเรอัลมาดริดเข้ารอบได้ครับ แฟนๆโห่กันระนาวเลยฮะ ซีเดนซีดานครับไปจับมือกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาฮะ แชมป์เก่าครับตกรอบครับ ไมเคิลเล็กล้างแค้นได้สำเร็จนะฮะ เอาละครับสำหรับนัดต่อไปนะครับเราจะไปเตะบอลถ้วยกับโอซาซูน่านะฮะ ซึ่งรอบนี้น่าจะเป็นรอบ ไหนวะ final แล้วเหรอ โอ้รอบ final แล้ว โอเคโอเค ไปเราไป กับโอซาซูน่ากันดีกว่า ชิงบอลถ้วยฮะ ว่าแต่ วันนี้ครับ บอลถ้วยครับ แชมป์แรกของไมเคิลเล็กใน ลีกสเปนนะ มีโอกาสคว้าแชมป์แล้วครับตอนนี้ ดีมากแย่งได้ดี มาแล้วครับไมเคิลเล็กครับ พาบอลขึ้นมาจ่ายไปที่วินิซิอุส วินิซิอุสอีกรอบ โอเคเขาคืนไมเคิลเล็กครับไมเคิลเล็กพลิกบอลหนึ่งโอ้โหหลบไปได้สอง แล้วก็เลี้ยงไปสุดเส้นสุดเส้นเห็นเสาไกลว้ายไม่ถึงฮะ ออกไปซะงั้น Player to Watch ครับลูเบนเนเวสนะฮะทำไมไม่มีไมเคิลเล็ก กระดกให้ลาติชา เห็นด้านบนด้านบนเติมไหมไม่เติมอ่ะจ่ายด้านล่างไปก่อนใกล้ๆให้โอเดนการฮะ โอเดนการไหลขึ้นไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กจ่ายออกปีกไปที่ เขา ตอกส้นเนเวส ไปรออยู่แล้ว เปิดมาติดโรดิโก้ไมเคิลเล็ก ไหลไปข้างล่าง วินิซิอุส โรดิโก้ไมเคิลเล็กตกโอ้โหเรียบร้อยไหม ทำสวยครับลูกนี้ แต่ว่าโรดิโก้ครับยิงไปติดเซฟของผู้รักษาประตูโอซาซูน่าไว้ได้ครับโอ้ติดขาซ้ายครับ โอซาซูน่าอ้าวเก็บบอลได้ ตอเลส ไม่ใช่เฟอร์นันโดตอเรสนะ เอาเปิดมาติดไมเคิลเล็กครับสวยฮะ เมนดี้ให้โอเดนการ์ดโอเดนการ์ดไปที่ไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กคืนไปที่ว้ายใจเสีย เอาหน้าได้อยู่ เมนดี้ครับ ไมเคิลเล็กขอบอลฮะ ยังหาเพื่อนก่อน เพื่อนเติมไปนู่น ไม่มีช่องครับ ฝั่งที่โรดิโก้ไหลให้ไมเคิลเล็กยิงโอ้โห ไม่ติดบล็อกครับแต่มันออกไปเองใช่ไหม โอ้ลูกนี้ยิงครับโอ้โหบอลมัน เหมือนจะฮุกแต่มันเสยคานไปแทนครับ ไมเคิลเล็กจ่ายที่ลาดิชา เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น ตักไปที่วินิซิอุส ทำได้ดีครับ อ้าวทำได้ดีทำได้ดี ยังไงโอ้สวยโอเดนการ์ดยิงเรียบร้อยโอ้ไมเคิลเล็กไม่ต้องเหนื่อยเลยครับช็อตนี้นะฮะ ยืนคุมห่างๆพอ นะ ทำกันได้ดีไอ้น้องๆ นี่ครับวินิซิอุสจ่ายให้ลาติชาลาติชาไหลไปให้โอเดนการ์ดครับยิงโล่งๆเลยฮะ ถึงจะมีแต่บล็อกไม่ทันนะฮะ มาตินโอเดนการ์ด เมนดี้ให้ไมเคิลเล็ก ไมเคิลเล็กมองหาเพื่อน ไหลไปที่เนเวส โรดิโก้โอ้ยกไปมงมา ไมเคิลเล็กดอกบอลหนึ่งทีดอกบอลสองทีสามทีแล้วก็ยิงดอกสี่ทียิงโอ้โห โชว์เหนือไปไหนนะ นี่ครับดอกปึ๊ก ไม่มีโชว์จังหวะก่อนหน้านี้ครับอ๋อติดฉลับปลายมือผู้รักษาประตูนะ ไม่ใช่ดีปลายขาทีมกองหลังเขา โรดิโก้โอเคไมเคิลเล็กได้บอลครับมองหาเพื่อนไปวินิซิอุส ยกมาให้เอาไหลมา ไมเคิลเล็กอึบขอทางหน่อย อึบเดี๋ยวฝากหน่อย โอ้มันคืนอย่างนี้เลยอันตรายแท้ มา โอเดนการ์ด ไมเคิลเล็ก
Esta es una llamada para los padres de Gabriel.
มองบังมองบัง
Vuestro hijo os está esperando en recepción.
อึบยังไงดี อะไรออกปีกไปก่อนว่างๆเขาว่าเขาโยนมาสวยเลยเพื่อนยิง โอ้โห มาตินนะฮะ ใช่มาตินโอเดนการ์ดมันไม่ใช่ดิ มันหน้าลงมาใหม่ใครไม่รู้ นี่เขาว่าเขาโยนแล้วยิงโอ้โหเกือบเข้าเนี่ย แต่ตรงตัวไปหน่อย
Cambio en el Madrid. Esto se
เอาละมาเซโลลงแทนเมนดี้ฮะ
sale del terreno de juego con el 23, Mendy.
ไมเคิลเล็กอยู่ข้างหลังรอเลย
Entrará en el terreno de juego con el 12.
มาเพื่อน เดี๋ยวยิงเองยิง ไมเคิลเล็กยิงชนคานโอ้โห เกือบได้ยิงไกลแล้วมา ไมเคิลเล็กอีกรอบ ยิงโอ้โหออกไปซะงั้น การทีมเสียดายแล้วครับซีดานะฮะ ลูกนี้ได้ยิงฮะ ไม่ใช่ลูกนี้ดิต้องลูกก่อนหน้านี้นะ มา ลูดิเกอร์หยอดไปให้โอเดนการ์ด ให้ไข่วะเนี่ย กายาอะไรไม่รู้ ไมเคิลเล็กเอาเติมไปเลยเพื่อนแล้ว เข้ามาเขาโอ้โหใจปะได้สวยโอ้โหลงมาเป็น super sub เลยชื่อว่าอ่านว่าอะไรเนี่ย อะไรยาก้านะโอ้โหสวยสวยลูกนี้ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ไอ้น้องเอ็งมันชื่ออะไรวะฮะ ซุปซับ ซับไลยาก้า เดี๋ยวเราไปดูชื่อเขาเต็มๆดีกว่านะ ดูนี่ครับไมเคิลเล็กครับ ปาดไปให้ออกปีกไปให้คาวาคาวนะครับเปิดปาดมาให้เจ้ากองหน้าเจ้าหนูคนนี้นะ ซับ ซุป ปายาก้าซับปายาก้า อ่านยากอ่ะ โอเคครับนำไป 2-0 แล้วครับของสลับเรอัลมาดริดนะฮะ นี่แน่โอ้โห ไปไหนไม่รอดครับ ติดไมเคิลเล็ก เยี่ยม โรดิโก้ไปที่ไมเคิลเล็กเอ้าเดี๋ยวเจ็บอีกแล้วเหรอเจ็บอีกแล้ว โอ้โหการทีมไมเคิลเล็กเจ็บอีกแล้วอ่ะ โอ้ยอย่าเจ็บหนักนะ อยู่ไหนเนี่ยไมเคิลเล็ก มานี่ ขอเปลี่ยนตัวออกก่อน ไม่ไหวไม่ไหว อ๋อต้องให้มันออกไปก่อนนะ ขอเปลี่ยนตัว เอาเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เขาเปลี่ยนกันไปหมดแล้ว โอ้ยไมเคิลเล็กเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยยืนเฉยๆพอเพื่อนขอเปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัว <laughs> ขอเปลี่ยนตัว เจ็บ เอาไปไม่วิ่งหรอกเจ็บอยู่ โอ้โห ผู้จัดการทีมก็ไม่เปลี่ยนตัวผมออกเลยนะ ไม่วิ่งดีกว่านะ เรา อันตรายครับไม่อยากเจ็บหนักนะ ย่องไว้ย่องไว้ โอเคครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเอาแชมป์ไปได้ครับสำหรับเรอัลมาดริดครับ ในบอลถ้วยโคปาเดลเรย์นะครับ วันนี้มีการฝนตกนะฮะ แฟนๆดีใจ ผู้เล่นดีใจฮะ ถ้วยแรกของไมเคิลเล็กสำหรับ ทีมเรอัลมาดริดนะครับก็คือโคปาเดลเรย์นะฮะ วันนี้อาซามาในบทบาท สำรองครับไมเคิลเล็กไปกอดกับใครวะเนี่ย อาราบ้านะ เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยม เอาละครับขึ้นชูถ้วยครับ ใครเป็นกัปตันทีมของเรานะ เข้ามาข่าวเหรอ ครับ ขุดตัวฮะ ไมเคิลเล็กอยู่ไหนครับไมเคิลเล็กอยู่ด้านซ้ายครับโอ้อยู่ด้านซ้าย นี่ครับแบ็คขวากัปตันทีมของเราครับ พร้อมชูถ้วยครับ โคปาเดเลฮะ โอ้โห โอเค เยี่ยมครับแชมป์แรกของไมเคิลเล็กในที่สเปนนะ หลังจากที่บาดเจ็บไปร่วมครึ่งปีนะฮะ วันนี้เขากลับมาได้แชมป์แล้ว ถือว่าเป็นบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางคอยคุมเกมให้ทีมเรอัลมาดริดนะครับหรือราชันชุดขาวนี่เองนะฮะ เรียกว่าคุมกันอยู่เลยทีเดียว เอาละชมบรรยากาศพอประมาณครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามเชียร์ไมเคิลเล็กนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะต้องมีนัดกับ บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะเป็นทีมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน นะสำหรับคลิปวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ผิดจังหวะเลย บ๊ายบายเจอกันใหม่ปุนปุน
และชื่อของเขาก็คือ ไมเคิล เล็ก